ทุกคนเคยเจอไหมคะ ปลูกทุเรียนไปตั้งนานเขาไม่ตายแล้วก็ไม่ยอมโตด้วย พวกนี้อาจจะมีได้หลายสาเหตุนะคะ 1. ต้นกล้าทุเรียนเนี่ยถูกชำไว้นานเกินไป เพราะว่าเวลารากเขาเจริญเติบโตเขาก็เจริญเติบโตทุกวันนะคะ พอนานเข้าเนี่ยรากมันก็จะแน่นถุง ยิ่งหากเราไม่ย้ายลงดินหรือย้ายไปในที่ที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยรากเขาก็จะคดอยู่ในถุงเพาะ ยิ่งถ้าต้นกล้าทุเรียนที่อยู่ในถุงเพาะนานๆเป็นปีเนี่ยอัตราการที่รากเขาจะคดเนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วย 2. ดินแน่นเกินไป ปกติธรรมชาติเนี่ยรากเขาเจริญเติบโตตามแรงโน้มถ่วงโลกนะคะ หรือว่าแนวดิ่งนั่นเอง ถ้าหากว่ารากเขาเจริญเติบโตไปเจอดินที่แข็งๆ หรือเจอหินเจออะไรที่มันแปลกๆเข้าเนี่ยรากเขาจะบิดงอหรือว่าแผ่ออกทางด้านข้างแทน สาเหตุนี้เนี่ยก็จะทำให้รากเนี่ยเจริญเติบโตได้ช้า แล้วก็แอบกระซิบว่าสาเหตุนี้เนี่ยพลูโตสามารถช่วยได้นะคะ สาเหตุนี้เนี่ยพลูโตสามารถช่วยได้นะคะ 3. ปลูกลึกหรือตื้นเกินไป ลึกเกินไปก็ไม่ดีตื้นเกินไปก็ไม่ดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าหากเราปลูกลึกเกินไปเนี่ยรากก็จะขาดอากาศ ออกซิเจนเนี่ยก็จะเข้าถึงรากได้น้อย ทำให้ต้นโตช้าอ่อนแอ เสี่ยงต่อการเกิดโรคอย่างพวกโรคโคนเน่าไฟทอปธอราได้นะคะ กับการหากเราปลูกตื้นเกินไป รากก็จะแห้ง ขาดความชุ่มชื้น การดูดซึมน้ำ ดูดซึมสารอาหารของเขาเนี่ยก็จะแย่ลงด้วยนะคะ การปลูกทุเรียนให้รอดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถของเรานะคะ แค่เรามีตัวช่วยดีๆอย่างตัวพลูโตไบโอกรีนเนี่ยก็จะทำให้การปลูกทุเรียนของท่านเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ
พลูโต ปลูกอะไรก็โต ทักเลย